นักรำหลบให้ยาพ่อเพิ่นฟ้อนทางหน้าเด้อ เลียบหอเลียบโคม ฮึบ เอ้ย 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 ครับผม ยาพ่อนะครับ ยาพ่อจึงอยู่ป่าดงภูดินนะครับผม มื้อนี้ก็ได้มาแสดงนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้เบิ่ง โอ้ย ม่วน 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 ยาพ่อนะครับ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าเจ้าพ่อ เจ้าพ่อดงภูดิน ผู้รักษาผืนป่าแทนมนุษย์เฮานะครับ ยาพ่อก็สิมีบทบาทนะครับ ในการปกปักรักษาลูกหลานนะครับ หรือป่าไม้ทรัพยากรแทนมนุษย์ได้นะครับ ซึ่งยามเฮาก่อนสิแข่งเรือนะครับผม หรือว่าก่อนสิลงไฮ่ลงนานะครับ ก็สิเลี้ยงยาพ่อ มีการเลี้ยงยาพ่อ พิธีเลี้ยงยาพ่อ ปีหนึ่งก็สิเลี้ยงสองเทื่อนะครับ คือมื้อเพ็ญเดือน 5 นะครับ แล้วก็หลังออกพรรษา พุธแรกของการออกพรรษา ก็สิมีการเลี้ยงยาพ่อ ซึ่งยาพ่อในที่นี้นะครับ ก็สิมีอำเภอราษีไศล อำเภอบึงบูรพ์ อำเภอศิลาลาดนะครับ แต่มื้อนี้ยาพ่อมาผู้เดียวนะครับ ลูกหลานยาพ่อบ่ได้มานำนะครับ ฮึบ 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 โอ้ย อย่าเฮ็ดแฮงเด้อพ่อ ฮ้านหรู ฮ้านสิหรู ไล่เร็วนะครับ หรือว่าไล่เทียบทางนะครับ เป็นความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงประกอบดนตรีนาฏศิลป์นะครับ ก็คือพายเฮือเข้าฝั่งเข้าเส้นชัย โอ้ย เฮือเพิ่นได้ที่หนึ่งมื้อนี้นะครับ เพิ่นหาวหาว เอ้า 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 เอาครับ โลดพ่อเอ้ย โดนๆ ดอกมาเทื่อนึง สวดครับผม เอานิมนต์ออก